ขอบคุณท่านประธานครับนายแพทย์เฉลิมชัยเครืองาม สมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภาและกรรมาธิการ ท่านประธานครับผมจำเป็นที่จะต้อง อภิปรายชี้แจงในเรื่องนี้เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นเรื่องที่มีความละเอียดอ่อน ได้ฟังกรรมาธิการเสียงข้างน้อยซึ่งท่านได้แสดงความคิดเห็นอภิปรายไป ซึ่งผมจะไม่ลงในรายละเอียดตรงนั้นเพราะว่าเป็นเรื่องที่ไม่อยากจะมาถ่ายทอดซ้ำท่านประธานครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีการพูดคุยถกกันในแวดวงสังคม ทั้งในนักวิชาการด้านศาสนาและภาคการเมืองมาเป็นเวลานาน เมื่อไรที่มีการร่างรัฐธรรมนูญเมื่อไรที่มีการร่างกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับพระภิกษุ สามเณรหรือนักบวชนักพรตแล้วเนี่ยเรื่องนี้มักจะหยิบยกขึ้นมาอภิปรายพูดจากัน ในแง่มุมต่างๆอยู่เป็นประจำมีความละเอียดอ่อนที่ไม่จำเป็นที่จะต้องพูดขยายความให้มากแต่เป็นสิ่งที่เรายึดถือกันมาเป็นเวลานานตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เมื่อครั้งมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองในครั้งนั้น สิ่งที่เราคำนึงถึงตลอดมาก็คือพระภิกษุนั้น เราเชื่อกันว่า เชื่อกันว่าโดยลัทธิศาสนาเถรวาท ใน ภูมิภาคนี้คือสุวรรณภูมิในไทยในเขมรในกัมพูชาในในเขมรในลาวในพม่า ว่า เป็นผู้ที่ทรงศีล เราใช้คำว่าสมณะซึ่งหมายถึงพระภิกษุสมณะนั้น มีความหมายที่กว้าง แต่สามารถตีให้อย่างเข้าใจกระชับได้ว่าคือผู้ที่สงบรักสงบ เป็นบรรพชิตซึ่งได้รับการบวชมา ผู้ที่เข้าบวชแล้วนั้นเนี่ยเราก็เรียกว่านักบวช ขณะเดียวกันพระภิกษุนั้นเป็นผู้ที่อยู่ในส่วนของเป็นแกนนำหรือเป็นภาวะที่เป็นเรียกว่าเป็น mastermind ของสังคมเป็นมาเป็นเวลานาน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราพูดกันตลอดว่าพระภิกษุ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเถรวาทในประเทศไทยนั้นสมควรที่จะมีส่วนร่วมในการเมืองอย่างไร เราได้ข้อสรุปตรงกันมีบทวิจารณ์มากมายทั้งในมหาวิทยาลัยใดๆก็แล้วแต่ไม่ว่ามหาวิทยาลัยของสงฆ์คือมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยหรือมหาวิทยาลัยอื่นๆที่เกี่ยวข้องว่าพระภิกษุนั้น ไม่ควรที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองแต่พระภิกษุนั้นไม่สามารถที่จะแยกตนออกจากสังคมออกจากบ้านเมืองออกจากประชาชนได้พระภิกษุยังพึงมีภาระหน้าที่ในการที่จะดูแลความสงบความดีงามของสังคมอยู่ท่านสามารถที่จะให้แนวความคิดเทศนาสั่งสอนได้แต่เมื่อไรที่ท่านเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองไม่ว่าในรูปแบบใด แม้กระทั่งเข้าไปเป็นผู้มีสิทธิในการสมัครเลือกตั้งเป็นผู้มีสิทธิในการเลือกตั้งหรืออื่นใดก็แล้วแต่ นั่นย่อมหมายความว่าพระภิกษุซึ่งพึงจะต้องปฏิบัติตนอย่างเป็นกลางนั้น กลายเป็นไม่เป็นกลางเสียแล้วพระภิกษุอยู่ได้ด้วยการบิณฑบาตอยู่ได้ด้วยประชาชนอยู่ได้ด้วยชาวบ้านการออกรับบิณฑบาตจากชาวบ้านการอาศัยวัดที่ชาวบ้านช่วยกันสร้างขึ้นมาเมื่อไรที่พระภิกษุไม่เป็นกลางท่านพึงคิดเถอะว่านั่นคือหายนะคือวิบัติของบ้านเมืองว่าสังคมไทยจะไปในทิศทางที่มีปัญหาแน่ๆเรื่องนี้เราคิดกันจนกระทั่งตกผลึกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้มีคำสั่งมหาเถรสมาคม ซึ่งประกาศในราชกิจจานุเบกษามาเป็นเวลานับสามสิบเกือบสามสิบปีแล้วว่าพระภิกษุสงฆ์นั้นห้ามเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองตีความว่าคำว่าข้ามห้ามเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองนั้นมีนัยยะอย่างไรบ้างโดยสรุปก็คือ ไม่สามารถที่จะเป็นผู้มีสิทธิเลือกตั้งได้ ไม่ต้องไปพูดถึงในสังคมในประเทศอื่นในศรีลังกาที่มีผู้เอามาพูดอยู่เนืองๆว่าพระศรีลังกานั้นสมัครรับเลือกตั้งได้บริบทหรือความเป็นมาของบ้านเมืองนั้นแตกต่างกันความละเอียดอ่อนของลัทธิก็แตกต่างกันความนับถือก็แตกต่างกันบริบทของสังคมความขัดแย้งของสิงหลทมิฬไม่มีในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่อยากจะให้มีการพูดจาซ้ำซากแล้วให้เกิดความขัดแย้งกันว่า กฎหมายไทยนั้นแยกพระสงฆ์ออกไปจากประชาชนกฎหมายไทยนั้นแม้กระทั่งในรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกไปเปรียบเทียบ อยู่ในมาตราเดียวกันกับผู้ที่เป็นวิกลจริต เป็นการใช้คำพูดที่เป็นวาทกรรมที่ไม่ไม่มีความถูกต้องว่าแม้จะอยู่ในมาตราเดียวกันแต่เราไม่ได้ไปเปรียบเทียบว่าพระภิกษุสงฆ์นั้นเสมอด้วยผู้บุคคลผู้วิกลจริตเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พึงพึงพูดจาด้วยความระมัดระวังท่านประธานครับ เราตกผลึกตรงกันว่าพระภิกษุนั้น อยู่ในกลุ่มของนักบวช อยู่ในสมณะซึ่งพึงวางตนเป็นกลางท่านไม่พึงจะต้องปฏิบัติตนแล้วทำให้สังคมหรือชาวบ้านนั้น รังเกียจ ความคิดที่ไม่ตรงกันชาวบ้านรังเกียจกันรังเกียจกันได้ขัดแย้งกันได้ทะเลาะกันได้แต่พระภิกษุจะไปทะเลาะหรือมีข้อขัดแย้งกับชาวบ้านนั้นไม่พึงปฏิบัติอย่างยิ่งและไม่ควรมีแนวความคิดหรือกฎหมายใดที่จะไปทำเช่นนั้นได้ คำสั่งของมหาเถรสมาคมที่ผมได้กล่าวนั้นมีคำอธิบายขยายความที่ผมจะจบตรงนี้ด้วยคำอธิบายดังนี้ครับว่าผู้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาโดยไม่เลือกหน้าในตำแหน่งที่มีผู้แข่งขันช่วงชิงหรือปัญหาทางโลกมากมายพระภิกษุสามเณรเข้าช่วยเหลือผู้ใดได้ย่อมเป็นที่พอใจของผู้นั้นมีแนวความคิดอย่างไรย่อมเป็นที่พอใจของผู้นั้นแต่ผู้ที่ไม่ได้เป็นผู้ที่ไม่ได้คิดถึงเหมือนกันอีกเป็นจำนวนมากย่อมเกิดความเป็นพวกพ้องย่อมไม่พอใจเสื่อมคลายความนับถือความเป็นอยู่ของพระสงฆ์และความดำรงอยู่แห่งพระศาสนาขึ้นอยู่กับความเคารพนับถือของประชาชนพระภิกษุสามเณรจึงควรทำตนให้เป็นที่เคารพนับถือของประชาชนทั่วไป ไม่ควรทำตนให้เป็นฝักเป็นฝ่ายผู้ใดผู้หนึ่งเลือกความคิดใดความคิดหนึ่งซึ่งจะทำให้ชนทั้งหลายเห็นว่าไม่ได้ตั้งอยู่ในธรรมเกิดความเบื่อหน่ายคลายความเคารพนับถือและติเตียนต่างๆดังเคยมีตัวอย่างปรากฏมาแล้วมากมายแม้ในครั้งพุทธกาลขอจบคำอภิปรายเพียงเท่านี้ขอบคุณท่านประธานครับ